สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 โดยเอกแอนฟิลด์เสือใต้พร้อมเปย์ล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกทีมแชมป์แห่งบุนเดสลีกาให้ความสนใจหลุยส์ดีอาร์ตปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้ทางเสือใต้กำลังศึกษาข้อมูลของตัวนักเตะอยู่ และคาดว่าอาจจะมีการยื่นข้อเสนอให้กับลิเวอร์พูลเร็วๆนี้ ถ้าลิเวอร์พูลได้ข้อเสนอดีๆ อาจจะขายดีอาร์ตให้กับบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นได้ ให้เวลา 48 ชั่วโมงเท่านั้น นาโปลียอดทีมจากอิตาลีขู่ลิเวอร์พูลว่า ถ้ายังไม่ยอมลดค่าตัวดาร์วินนูเยสจะเลิกสนใจจะเลิกซื้อแล้วนะ ตอนแรกลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวดาร์วินเอาไว้ที่ 51 ล้านปอนด์แต่นาโปลีมองว่าค่าตัวเนี้ยมันแพงเกินไปลดมาได้ไหม ถ้าไม่ยอมลดจะหันไปหาตัวอื่นแล้ว บอกเลยว่าตามสบายเพราะลิเวอร์พูลไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินฤดูกาลหน้าเราอาจจะเห็นดาร์วินนูเยสโชว์ลวดลายที่แอนฟิลด์เหมือนเดิมก็ได้ Happy Birthday นายไทรโอนี่นักเตะเยาวชนอายุ 18 ปีของลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้ ฉลองการต่อสัญญากับลิเวอร์พูลระยะยาวฤดูกาลนี้น่าจะได้โอกาสลงสนามมากขึ้น ติดตามข่าวสารลิเวอร์พูลสั้นกระชับฉับไวที่ช่องนี้ได้ทุกวัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเอกแอนฟิลด์ด้วยนะจ๊ะ